โอเคครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยผมอยู่กับผมใน Mono in all star ผมอ้าว หันหน้าไปทำไมทางนู้นนะ ทางนี้สิ เออ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนอีกรอบแล้วผม ก็คือวันนี้ผมอา Star Pass ได้ปลดล็อกไปอีก เขาเรียกว่าอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ ก็คือขั้นถึงขั้นห้าสิบนะ ก็คือมีตัวละครใหม่ โผล่เข้ามาครับผม มันชื่อตัวละครว่า ชื่อตัวละครว่าอะไรไม่รู้นะผม พอดีผมมา ไม่ได้ดูเรื่อง X Hunter X Hunter นะ ก็ถ้าเกิดใครทราบว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้ครับผมมันคือตัวอะไร แต่ผมน่าจะว่าน่าจะมาจาก Hunter x Hunter นะ เพราะว่า ตัวเก่าๆเอ้ยตัวแบบว่าตัวก่อนๆมันเข้ามาจาก Hunter x Hunter ซะส่วนใหญ่ยกเว้นโกรฮังนะ อ่า ผมว่านะน่าจะมาจาก Hunter x Hunter นะแต่ถ้าเกิดให้ผมดูจาก ภาพโดยรวมแบบมันเหมือนซากุระทุกคนมันเหมือนซากุระจากเรื่องนารูโตะนะ แต่ผมว่ามันไม่น่าใช่ครับทุกคนแต่จริงๆมันเหมือนซากุระจริงๆนะทุกคนแบบแบบว่ามันทั้งแบบว่าผมชมพูใส่ชุดแบบ คือสีแดงๆอะเหมือนซากุระแต่ผมว่ามันไม่น่าใช่ซากุระหรือว่าเป็นซากุระร่างตอนโตแล้ว หรือเปล่า แต่ซากุระร่างตอนโตก็ไม่ใช่อะแต่ผมว่ามันน่าจะแบบมันน่าจะมาจาก Hunter x Hunter นะผมว่านะอ่ะเดี๋ยวเราดูผมว่า มันเป็นยังไงอ่ะครับผมตัวนี้ผมเวลหนึ่งนะผมผมไม่ทำร้อยเจ็ดห้านะผมจะมาดูเวลหนึ่งว่ามันเก่งแค่ไหนครับผม หาเวลหนึ่งครับผมเวลหนึ่งครับผมก็ค่าวางอยู่ที่หกร้อยครับผมก็คือ damage เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับผมเวลาในการโจมตีหกวิระยะในการโจมตีหกสิบครับผมเริ่มต้นมี category ทั้งหมดหกตัวครับผมถ้าเอาขึ้นไหนครับผม boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม ผมมองว่าตัวนี้น่าใช้ไหมค่อนข้างที่จะตอบยากครับผมเพราะว่าเป็นตัวใช้ธาตุน้ำเวลาธาตุน้ำก็ ธาตุน้ำก็คือจะไปเล่นแบบได้ดีเฉพาะ raid ไฟทุกคนก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเก่งหรือเปล่าปะไปดูกันครับผม อ่า ก่อนที่จะไปผมมีคนสงสัยว่าทำไมผมมาไว้ช่องแรกผมอยากเห็น damage pure ๆของมันคือตอนที่แบบว่ามันไม่โดน boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของมันนะแต่ถ้าเกิดทุกคนไม่พอใจ อยากดู damage เต็มก็ได้ครับผมแต่ก็ผมอยากให้ทุกคนประกอบตัดสินใจเอาเองว่าว่ามันจะบวกเพิ่มเท่าไหร่เอานะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือมันบวกไม่เยอะหรอก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่าแต่ผมอยากเห็น damage pure ๆของมันดีกว่ามันมันจะเป็นแค่ไหนอันนี้เวลหนึ่งนะทุกคนป่ะ let's go ไปดูกันเลย โอเคครับผมโอเคเข้ามาแล้วครับผมอ่าก็จะวางครับผมโอ้ระยะวางก็ เหมือนจะสั้นเอ้ยเหมือนจะแคบจะสั้นก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าโจมตีเป็นกลวยนะครับ โอเคโจมตีเป็นกลวยด้วยครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันกันครับว่าโจมตีเป็นยังไงเอ่ย อ่าขออนุญาตเสกตัวกันครับโอเคครับผมมามาดูว่าผมว่าตียังไงครับผม ตีหกวินะเริ่มต้น เอ่อเป็นการอุ้ย เป็นการชาร์จพลังเหมือนฟองน้ำนะ ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่ซากุระแหละซากุระไม่มีวิชานี้ทุกคน น่าจะมาจาก Hunter x Hunter นะแต่ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะอ่าตีประมาณนี้เลยนะทุกคนอ่ะครับผมขั้นแรกผมอัพ สองพัน damage ขึ้นเป็น สามหมื่นหกพัน ครับผม โอเคขั้นที่สองครับผมอัพหมด สองพันห้าร้อย สองพันเก้าร้อย ครับผม damage ขึ้นเป็น เก้าหมื่นสามพัน ผมจากตีหกวิเป็นแปดวิระยะจากหกสิบเป็นเจ็ดสิบเปลี่ยนแอนิเมชันใหม่ด้วยผมอ่ะอ่าเป็น circle นะ circle วงค่อนข้างที่จะใช้ได้นะผมว่าวงวงค่อนข้างจะใหญ่นะ ใช้ได้อยู่โอเคเลยครับผมผมว่าวง วงค่อนข้างโอเคครับผมไม่ได้ไม่ได้แย่มากครับผมวง โอเคครับผมขั้นต่อไปผมสามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับผม ก็จาก damage เก้าหมื่นสามพันจะเพิ่มเป็นหกแสนเจ็ด โอ้หกแสนเจ็ดเลยนะอันนี้ใช้เงินแค่สี่หมื่นนะผมจะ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 ล้านแล้วผมถ้าเกิดเป็นวิวร้อยเจ็ดห้าผมว่าน่าจะถึงล้านนะ อ่าแต่ตีแปดวินะ แต่ปีแปดวิ ถ้าเกิดผมว่าเวลร้อยเจ็ดห้าน่าจะแตะแตะล้านทุกคนแตะแตะล้านได้อยู่ครับผม ครับผมขั้นต่อไปครับผมหกหมื่นนะผม damage เพิ่มเป็นหนึ่งล้านแปดแสน จากระยะเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยอ่าแอนิเมชันใหม่ด้วย โอ้กลับไปเป็นกลวยเหมือนเดิมนะ ผมว่าถ้าเกิดเวลร้อยเจ็ดห้าในเงินหนึ่งแสนเนี่ยผมว่า damage น่าจะแตะประมาณเกือบสามล้านได้อยู่นะแตะแตะเกือบสามล้านนะ โอเค ครับผมต่อไปครับผม เก้าหมื่นห้าครับผม damage จากหนึ่งล้านแปดเป็นสองล้านแปดเพิ่มมาประมาณล้านล้านนิดๆไม่ถึงล้านหรอกโอเคครับผม อ๋อก็เหมือนเดิมนะแต่วงค่อนข้างจะกว้างอยู่นะร้อยหนึ่ง โอ้ต่อไปผมอัพสองแผล ต่อไปผมอัพสองแสนครับผม damage เพิ่มเป็น สี่ล้านสาม แล้วก็มีเขาเรียกว่า ability เป็น skill กดนะผมโอเคตัดแล้วผมใช้ตัวหนึ่งใช้ตังค์อยู่ประมาณอยู่ที่ อ่า ตีว่าตีว่าเกือบสี่แสนครับผม โอเคเกือบสี่แสนแล้วทุกคน โอเคตัวนี้สามารถวางได้กี่ตัวที่สามารถวางได้หนึ่งตัวครับผม เป็นตัวที่อัพไม่ได้แพงนะแต่ทำไมวางแค่ตัวเดียว มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะปกติตัวที่วางได้ตัวเดียวส่วนมากมันจะแบบ ตัวเก่งๆแล้ว damage เวอร์ๆนะทุกคนหรืออาจจะเป็นเพราะ skill มันแต่มันก็ damage เวอร์นะ damage สี่ล้านทุกคนถ้าเกิดเวลร้อยเจ็ดห้าก็จะ damage ประมาณตีว่าแบบกับหกล้านอ่านะอันนี้คือตีแบบตีให้แบบว่าประมาณเฉยประมาณว่าประมาณหกล้านกว่า หกล้านกว่าแล้วผมใช้เงินอัพแค่สี่แสน อ่าโอเคอย่าไปดู skill ครับผม skill เจ้าตัว skill ครับผม ก็คือ จากที่ผมได้ศึกษามานะครับก็คือ มันจะเป็นการอุ้ยอ๋อแอนิเมชันใหม่ดูก่อน โอ้ แอนิเมชันเป็นอย่างนี้นะทุกคนไม่ตีแอร์นะตีพื้นนะ โอเคแอนิเมชันเป็นอย่างนี้นะทุกคน โอเคครับผม damage ของเจ้าตัวนี้อ่าเจ้าตัว skill ครับผม damage จะทำการคูณ สอง จุดสองห้า ประมาณนั้นครับผมก็คือ damage จะคูณจาก skill damage ก็คือเหมือนเป็นการระเบิด รอบวงที่เขาอยู่นะผมในระยะในระยะวงของเขานะเป็นการระเบิดรอบวงในในระยะวงของเขา damage จะอยู่ขึ้นอยู่กับที่คูณ สองจุดห้า จาก damage ของเขา อาจจะคล้ายๆตัวทางด้านของอาอาคาสะนะคล้ายๆอาคาสะแต่ตอนนี้ไม่มีแค่ไม่มี skill เพิ่ม damage อาคาสะนะก็คือมันจะเป็นการคูณ damage จาก damage ของเขาเลยแล้วก็อ่าเป็นการคูณ สองจุดสองห้า เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูด้วยว่าคำนวณยังไงอ่า ก็คือผมได้ลองไปทดลองรอบหนึ่งแล้วผมว่ามัน damage ประมาณไหนก็คือ ต่อให้เรา buff นะครับผมเราเรา buff เขาอ่ะผม buff ให้เขาก็ได้ โอเคครับผม buff buff เขานะผมสิบห้าล้านผมสิบห้าล้าน จุดหนึ่ง ก็คูณ สองจุดสองห้า เหมือนกันนะผมทุกคนคูณเหมือนกันนะผมอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ดูว่าผมคูณยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเสกตัวเรา ตัวมาก่อนนะทุกคน อ่าทุกคนดู damage ของเขาเป็นหลักนะอ่าตอนนี้ตอนนี้ damage นี่นะ damage สี่สิบสามจุดห้านะผมต้องกดเลยนะทุกคน อ่าขึ้นเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะ สี่สิบสามจุดห้า นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมมาคำนวณให้ทุกคนดูก่อนแล้วโอเคครับผมเมื่อกี้ผม damage ที่เราได้จากเมื่อกี้คือเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะทุกคนแล้วก็ลบด้วย สี่สิบสามจุดห้า นี่ครับผม damage ที่ได้ damage ที่ได้จากการกด skill ทั้งหมดคือ สามจุดสี่สอง สามจุดสี่สอง ครับผมหารนะผม หาร damage ของเขาครับผมที่ได้มาครับผม สิบห้า จุดหนึ่ง ครับผม นี่คือ damage ที่คูณไปครับผมก็คือคูณ สองจุดสองหก อะไรว่าไปครับผมนี่คือผมลองคำนวณให้แบบเป๊ะๆเลยนะ อ่านี่คือคำนวณให้แล้วนะก็คือ สองจุดสองหก สี่ อะไรก็ว่าไปครับผม ก็คือถ้าเกิดเป็นเวล ร้อย ถ้าเกิดเป็นเวลร้อยเจ็ดสิบห้าผมว่า damage เขามีโอกาส กดครั้งหนึ่ง มีโอกาสประมาณเท่ากับโทจิหนอนได้เลยนะเจ็ดสิบห้าล้านผมผมว่านะผมว่ามีโอกาสนะโดยกับโดยกับการที่โดน buff แล้วนะ อืมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าโดน buff อย่างเงี้ยผมว่าเขามีโอกาส แตะยี่สิบล้านได้อยู่ ผมว่ามีโอกาสแตะยี่สิบล้านได้อยู่ประมาณสิบแปด สิบเก้าล้านได้เลยครับผมประมาณสิบแปด สิบเก้าล้านได้อยู่ เกือบยี่สิบล้านเดี๋ยวลองคำนวณนะผมว่าถ้าเกิดมันแตะยี่สิบล้านตีว่าตีว่าสิบแปดล้านแล้วกันขั้นต่ำว่ามันจะ damage ประมาณไหนโอเคครับผมอ่า เราตีแบบต่ำๆว่าผมสิบแปดล้านผมคูณ สองจุดสองหก สี่สิบล้านผมทุกคนนี่คือแต่ต่ำๆนะผมไม่รู้แล้วเพราะผมไม่อยากทำเวลละเจ็ดสิบห้าเพราะว่ามันจะ เปิดตัว เอ็กซ์ พี ผมว่าผมผมว่าไม่เท่าไหร่ครับผม สำหรับมีน้องๆบอกว่าพี่ครับก็คือผมได้ไลฟ์สดนะน้องเขาถามว่าพี่ครับไอตัวเนี้ยพี่รีวิวให้หน่อยพี่มันเป็นตัวที่น่าใช้ไหมมันสามารถเอาไปลง raid อะไรได้บ้างสามารถ skill มันดีไหมสามารถใช้ได้ไหมคือแบบน้องเขาอยากให้ผมมาพูดนะ ผมขอพูดตรงนี้เลยนะว่าถ้าเกิดเป็น raid ไฟนะผมว่าพอใช้ได้ครับผมเพราะว่า ทางด้านของไอ้ตัวนี้ผมมันในอยู่ขั้น rate นะทุกคนอยู่ในขั้น rate นะอันนี้คือยังไม่ได้ขั้นหกหมื่นนะใช้เงินอยู่สี่สี่หมื่นนะทุกคนใช้เงินอยู่สี่หมื่นตีแปดวิใน rate ของ rate ไฟนะผมมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะโอเคในกับตีแปดวิ damage ประมาณล้านครับไปร้อยเจ็ดห้า damage ประมาณล้าน แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ผมก็ไม่ไม่เป็นไรผมเอาใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ผม ผมว่ามันเป็นตัวทางเลือกมากกว่าใช้เป็นทางเลือกมากกว่าทุกคน แต่ส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> ผมจะเข้าใจว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคนไม่ค่อยเท่าไหร่ ถามว่าเก่งไหม damage เก่ง damage เยอะ skill โอเค แต่การตีมันค่อนข้างจะช้าไปหน่อยแล้วก็วง circle อ่ะถ้าเกิดมันใหญ่กว่านี้นิดนึงมันจะเก่งเลยแต่วง circle นี่คือมันเป็นแบบวง circle มาตรฐานนะทุกคน ผมก็มองว่ามันยัง ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกคน แต่ ก็อย่างที่คนบอกอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นตัวทางเลือกครับผม ไม่มีไม่มีก็ได้ครับผมมีก็ใช้ได้ครับผมแต่ผมมองว่า damage ค่อนข้างที่จะโอเคครับผมกับ สี่ สี่สี่หมื่น damage เป็นล้านเวลร้อยเจ็ดห้านะแต่ตีแค่แปดวิ ก็พอใช้ได้ครับทุกคนก็ เป็นตัวทางเลือกทุกคนก็ขอบคุณนะผมที่ติดตามรับชมก็คือขอบคุณน้องๆที่อยากให้ผมรีวิวนะผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> จริงๆคือผมไม่รู้นะว่า Star Pass อัปเดตนะจนผมได้ไลฟ์สดแล้วน้องๆบอกว่าพี่ฝากรีวิวตัวนี้ให้ดูหน่อยว่ามันจะเป็นหรือมันเก่งหรือเปล่าผมก็แบบอ๋อโอเคพี่รีวิวให้พี่บอกตรงนี้เลยนะน้องไม่มีประโยชน์ <laughs> ไม่มีประโยชน์ อย่างที่น้องคนนึงเขาบอกว่าค่อนข้างน่าผิดหวังใช่ครับค่อนข้างน่าผิดหวังครับผมไม่มีประโยชน์ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อยากให้ผมทำอะไรอยากให้ผมสอนลงเด็กอะไรอยากให้ผมรีวิวอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้ครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บว่ะ